เย้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Roblox อีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมกันเนอร์ลิซึมนะครับวันนี้เราอยู่ใน map ที่เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พระเจ้าช่วยไดโนเสาร์ฉันคือไดโนเสาร์สามเขาเองก็เห็นเขามึงอยู่แล้ว ทำไมต้องบอก <laughs> การอ๋อนี่ไง change ไดโนเสาร์โอเคมีหลายไดโนเสาร์ให้เราเลือกได้นะครับโอ้โหแต่เป็นตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย นะครับผมซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันนะครับนะแต่ว่าถ้าจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้ต้องซื้อนะครับเสียตังค์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียตังค์ครับเราจะเล่นตัวนี้แหละครับมาเราจะมาเป็น T-Rex กันลุยไปเลยดีกว่ามาแล้วข้าคือ T-Rex ได้เวลาไปไหนดีอุ๊ยทำไมมีกล่องมีกล่องเขาเรียกว่าอะไรอะ cereal serial number มาอยู่เลยตรงนี้เออเป็นไปได้อะโลกยุคดึกดำบรรพ์แม่งมีซีเรียลด้วยพระเจ้า อุ้ยผมติดนะอุ้ยรอด้วยไปด้วย พวกไดโนเสาร์ทั้งหลายข้าเองรู้จักข้าหรือยังข้าคือ T-Rex สวัสดี ไม่กัดดิอย่ากัดเจ็บไม่อย่ากัดอย่ากัดอุ้ยอุ้ยโดนกัดอย่าทำร้ายคนไม่มีทางสู้กัดขึ้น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 ลุมเออโดนลุมทำไมต้องลุมด้วยอะ ใจร้ายอะดูดิไดโนเสาร์โลกนี้มันโหดร้ายเฮ้ยตัวอะไรอะกินบ้างดิขอกินหน่อย พวกนี้มันมีแต่ไดโนเสาร์โหดร้ายเราต้องอยู่ตัวคนเดียวเราต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร มันมากับเพื่อนแล้วมันก็ลุมเรา มันใจร้ายมากเลยอะ เฮ้ยเราก็จะมีความหิวของเรานะครับผมก็จะมีอ๋อหิวน้ำมี energy นะครับมีเลือดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตัวโตกว่านี้หรือเปล่า แต่เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆแหละครับ ผมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันผมต้องเอาตัวรอดในยุคดึกดำบรรพ์นี้ให้ได้เพราะผมคือ T-Rex ถึงผมจะตัวเตี้ยแต่ผมก็ใจเด็ดนะครับผมจังหวะนี้ เดินไปในทุ่งข้าวสาลีครับนี่คือทุ่งข้าวสาลีจริงเหรอไม่ใช่ นี่มันคือต้นซากุระโอ้โห ผมรู้สึกดีใจที่ผมได้เป็น T-Rex ญี่ปุ่นวู้ T-Rex ญี่ปุ่นโอ้ my god ไม่เห็นมีใครอยู่สักคนเลยไม่มีไดโนเสาร์ที่จะแบบมาเป็นมิตรอะไรกับเราเลยเหรอ ขอแบบมาเป็นมิตรนะครับ ไม่มาแบบเมื่อกี้นะครับมาแบบเมื่อกี้นี่ดองขี้ครับผม มีอะไรให้เราดูอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลยแถวนี้มีแต่หอยครับ คนก็ไม่มีผมหิวน้ำแล้ว อุ้ยตัวอะไรอยู่ข้างล่างเฮ้ยหวัดดี หวัดดีเพื่อน ไปทำอะไรข้างล่างนั่นนะไดโนเสาร์จะคุยหน่อยคุยภาษาไดโนเสาร์ โฮเฮลโฮเฮลสวัสดีนายนายไม่คุยกับเราเลยอะนายจมน้ำอะอุ้ย อุ้ยนายว่ายน้ำได้ไงอะ เก่งจังเลยอยากว่ายน้ำเหมือนนายบ้างจังเลยอะว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไปไหนดีอุ้ยมีใครอยู่อะ สวัสดีนาย ฮัลโหล โย อยู่ไหม เราหิวนิดหน่อยอ่ะเราขอจ้วงนายสักหน่อยนึงได้ไหม อร่อยจังเลยอ่ะ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณนะ อุ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจฉันก็แค่แบบว่าลองดูอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีตัวอะไรอยู่ในน้ำเต็มเลยมีจระเข้ด้วยอุ้ยไม่ไปอ่ะจระเข้จะกัดเรา ผมรู้นะอยากให้ผมลงไปกินน้ำใช่ไหมแล้วแกก็จะมากัดเราถูกไหม ลงไปดูดีกว่าจระเข้จะกัดเราหรือเปล่านะ อย่ากัดนะจระเข้ มากินน้ำกินน้ำดิ ว้ายตกน้ำ ว่ายน้ำไม่เป็นผมเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยว่ายน้ำไม่เป็น ขึ้นยังไงขึ้นยังไงตกน้ำตกน้ำขึ้นไม่เป็นนะตายฉันจะมาตายในน้ำไม่ได้ฉันเป็น T-Rex ผู้ยิ่งใหญ่กินน้ำผิดวิธีใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ ใช่ฉันจะลงไปใต้น้ำฉันหิวน้ำจัดไง ที่จริงฉันก็ไม่ได้จะจะตายหรอกนะแต่ฉันหิวน้ำตายเลย โฮ้ย มาฉันเกิดใหม่อีกแล้ว ฉันเป็น baby หนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว โหยเมื่อกี้กำลังแบบโตแล้วอะโอ้โหโคตรเซ็งเลยกลับมาเป็น baby อีกแล้ว เฮ้ยอยากกิน อยากกิน I'm a baby. No no don't kill me don't kill me don't kill me. โอ้ไม่อย่ามาอย่ามาฆ่าฉันอุ้ยอุ้ยลุมสามเลยเหรออุ้ยน่ากลัวน่ากลัวอุ้ยมีไอ้นี่เลยอะ raptor สามตัวอุ้ยมันวิ่งมากันเป็นหมู่คณะคณะหมูกรอบอุ้ยกลัวไปดูก่อนเป็นยังไงมากันเป็นหมู่คณะเอางี้ฮะอุ้ยเขาไฟกันแล้วเขาไฟกันแล้วโอ้ยอย่ามาทางนี้อย่าอย่าข้ามาคนเดียวข้าเป็น T-Rex ตัวกระจ้อย อย่ามานะเขามาเป็นพรรคพวกกันใช่ไหมอะทำไมเขาไม่ตีกันเองอะแปลกจุงเลยครับกินได้ไหมเนี่ยตัวจิ้งจกอะไรสักอย่าง อู้ snack กินกินโอ้ยอิ่มเลย ได้ snack มากินฟรี เออมันเหมือนเป็นตัวจอดให้เรากินเล่นนะครับ เฮ้ยเราตรงนี้เราจะมากินน้ำอ่ะ หิวน้ำจังเลย ตกน้ำตายทุกทีนี่ไงทางนี้กินน้ำได้เย้ อิ่มน้ำอืมอิ่มสมบูรณ์แล้วมีคนทักบอกว่าผมเป็นคนใต้หรือเปล่าพระเจ้าผมไม่ใช่คนใต้ผมคนเพชรบูรณ์ กึ่งกึ่งอีสานนะครับนะแต่พูดอีสานไม่เป็นนะครับแล้วตอนนี้สำเนียงแบบมั่วไปทุกทุกภาคอะครับ ทุกภูมิภาคคือผมเป็นคนทุกที่เลยตอนนี้ <laughs> โอ้ยดูฝั่งตรงข้ามแล้วดิครับ เขาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะตัวโคตรใหญ่เลย เฮ้ยนี่มันพวกเดียวกันฮัลโหลทำไมนายยืนนิ่งอย่างนั้นนะ นายไม่เล่นเหรอ นายเข้ามาทำอะไรอะ เฮ้ยขอโทษขอโทษปากมันพัง อุ้ยขอโทษปากมันพังปากมันพังอุ้ยขอโทษตายเลยอะขอโทษ ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมวิ่งหนีก่อนเดี๋ยวตำรวจมาจับเร็วเร็วเราฆ่าคนเราฆ่าคนเฮ้ยเขายังเป็นเศษอาหารให้เราอยู่ กินต่อดิครับรออะไรครับ time to eat ดิครับหุยแถวนั้นน่ากลัวเหมือนเขาอยู่กันเป็นหมู่คณะ เฮ้ย อยู่กันเป็นหมู่คณะแน่เลย น่ากลัวมากแถวนั้นนะ ดูดิ เขาไม่กัดกันด้วยอะ ทำไมอะเรามาคนเดียวเราก็กลัวนะครับ ผมก็กลัวเป็นอะไรเป็นนะน่ากลัวจริงๆฮะโอ้โหดูเขามีนกยักษ์ด้วยอะ เขาเป็นฝูงของเขา ของเรามันไม่มีอะไรเลย ดอยฮะ เรามันดอยฮะเรากินน้ำอะไรให้อิ่มแล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านก่อนเราเป็นชายแล้ว เราเริ่มโตขึ้นแล้วครับ กิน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 อุ้ยของกินฟรีทั้งนั้นเลยแถวนี้มีคนล่ามาให้เราเว้ยข้าเริ่มโตแล้วข้าเป็นชายแล้วตอนนี้ เป็นชายแล้วครับผมตอนแรกเป็นผู้หญิงครับคุยครับผมคนละชายกันแล้วครับชายเป็นว่าเด็กครับ children นะครับเราจะตัวใหญ่ขึ้นบ้างไหมเนี่ย รู้สึกเราตัวเล็กกระติ๊ด โคตรกระจ้อยล่อยครับ ไม่มีแบบประสบกงประสบการณ์อะไรกับเขา น่าเสียใจจริงๆ ที่เกิดมาเป็นไดโนเสาร์ตัวกระจ้อย หน้าตาบ้องแบ๊ว ดู ดูหน้าตาผมสิครับบ้องแบ๊วมากมายตาดุดุนะแต่แบบ ทำอะไรใครไม่ได้เลยครับ โดนเขากัดอย่างเดียวขนาดเจอตัวกินพืชชน สามสี่ ทีตายเลย เย้ เอาแล้วไงล่ะ เอาแล้วไงล่ะตัวใหญ่แล้วไงล่ะ หลู่เรื่องอ่ะบอกเลย ตีแรงแล้วตัวใหญ่แล้วไงแล้วไปทักทายดีกว่าทักทายเพื่อนตัวใหญ่แล้วไง ไม่กลัวอยู่แล้วอะเพื่อนกัดมากัดกลับอะไม่โกงนะบอกเลยฮัลโหลสวัสดีนาย ฮัลโหล it's me เอง ฮัลโหล หุยหุยกัดเหรอกัดเหรอสู้ดิสู้ดิกลัวอะไรสู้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 อย่ายอมแพ้สู้มันสู้มันสู้มันกัดกัดสู้กัดสู้กัดสู้ไงล่ะไหวเหรอไหวเหรอถามใจดูไหมว่าตัวเองไหวหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหไม่ไหวอย่าไม่ไหวอย่าสู้ครับบอกเลยครับ ตายครับบอกแล้วโหตัวแกก็เล็กกว่าเราคิดจะมาสู้กับทีเล็กอย่างเราเหรอไม่มีทางหรอกเขาจะเรียกพวกมาตีเราไม่ได้ไม่เอาผมไม่สู้ผมไม่สู้คนผมกลัว เขายึดที่น้ำของเรานี่เรากินนกตัวเล็กๆก็ได้เออกินให้อิ่ม เฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันเราไม่ตีกันเพื่อนเพื่อนเราไม่ตีกัน ตอนกลางคืนน้ำลดฮะตอนกลางวันน้ำขึ้นแล้ว ขอข้ากินน้ำหน่อยเร็ว มีนกอะไรมาตายเล่นๆอยู่แถวนี้ไหม Time to eat เรียกกินนกนกเล่นโอเคมีนกให้กินเล่นอยู่ครับอืม ไม่ต้องไปฆ่าคนครับ เราเป็นสายเขาเรียกว่าสายมังสวิรัติ ไดโนเสาร์ T-Rex อย่างเราเป็นมังสวิรัติครับผม สวัสดีนายข้าไปหานายแล้วไปหานายแล้ว นายนายขอกินหน่อยได้ไหมอะหิวแล้วอะเฮ้ยตัวนั้นตัวใหญ่มากอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยใหญ่เหมือนกันเลยขึ้นไม่ได้เฮ้ยเรามาเป็นมิตรกันดีกว่าเพื่อน เพื่อนจะตีเรานะอุ้ยเหมือนจะป๊อตเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างหนีกันนะครับ <laughs> ฮามากเลยต่างคนต่างหนีครับป๊อตเหมือนกันนะครับอันนี้เขาเป็นสเตโกนะครับสเตโกนะครับเป็นหางหนาม นะครับผมก็ค่อนข้างจะโหดร้ายนะฮะมีอาวุธอยู่ที่หางนั่นเองส่วนเราก็เป็น T-Rex นะฮะซึ่งโหดร้ายกับเขาแน่นอนนะฮะแต่เรายังพันเล็กอยู่ <laughs> ตัวเล็กอยู่ยังเป็นแคะ เป็น T-Rex แคะ เอ้ากัดทำไมอะกัดทำไม กัดเหรอกัดเหรอ กัดเหรอกัดคืนดิ รออะไรล่ะ กัดคืน กัดคืนดิ กัดเราก่อนนะ กัดเราก่อนเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเฮ้ยทำไมมันขึ้นได้ทำไมเราขึ้นไม่ได้อะ เฮ้ยโกงอะ เป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กที่ขี้โกงมากแกขึ้นไปได้ยังไง เราเป็นตัวเล็กเราขึ้นไม่ได้กัดคืนกัดคืนนี่ไงเรานี่ไงเรากัดเราก่อนเองนะ เราไม่เคยจะกัดใครก่อนเลยแกกัดเราเราก็กัดแกแค่นั้นแหละ <laughs> ชนะอีกแล้วไปก่อนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเขาเรียกพวกมาตีเราอุ้ยฝนตกด้วยฟ้าร้องอุ้ยอย่ามาตีผมนะครับ ผมเป็นคนใจดีที่จริงผมไม่เคยทำใครก่อนยกเว้นมีคนมาทำผมก่อนผมก็ต้องไฟคืนแค่นั้นแหละ กินน้ำก่อนนะผู้ชมกินน้ำไม่อิ่มแล้วเราก็จะไปแอบครับไม่งั้นเราตายแน่นอนเลย หลบไปเลยในแอ่งหิน ฝนตกโอ้ยอบอุ่นจังเลยตรงนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอบอุ่นฉันเป็นทีเล็กที่อบอุ่นมากฉันต้องเต้นเพื่อความอบอุ่นของร่างกาย หมุนตัวหมุนตัวไปรอบๆอ่าสักสามรอบครับหนึ่งสองสามโอเค อบอุ่นแล้วตอนนี้ร่างกายฉันอบอุ่นอบอุ่นอบอวนไปด้วยฟีโรโมนฮ่าฮ่าข้าจะต้องเรียกสาวๆมาหาตัวข้าได้เยอะแน่นอนประเด็นมันจะไม่ใช่สาวๆสิครับ ประเด็นมันจะเจอตัวอย่างนั้นน่ะโอ้ยไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉันอโรเบิร์ตเขาเป็นสไปโนครับเขาน่าจะว่ายน้ำได้ด้วยนะน่ะตัวพวกนั้นนะครับ แล้วเขาดูโหดร้ายมากเลยอะไม่รู้เขากินกันหรือเปล่าหรือเขาอยู่กันเป็นฝูงครับ อยากจะ join with you อะครับ ไปอยู่ฝูงด้วยได้ไหมอะเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะผมอยากรู้อะอยากรู้อยากเห็นมากเลยอะเพราะว่าพวกเขาอยู่กันเยอะมากครับ join with you ได้ไหมอะดูเขาตัวใหญ่กันมากเลยน่ากลัวครับ ถ้าเขากินเราเราก็เสร็จอะแค่นั้นอะ อะไรอะมีน้ำท่วมด้วยเหรอโอ้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติน้ำท่วมนะครับ เขาบอกว่า เขากำลังรอตอนนี้น้ำท่วมโอ้ my god น้ำท่วมจริงๆด้วย Stop eating him เฮ้ยใครกินใคร จระเข้นี่ตายหรือยังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปล่าเปล่า เฮ้ยอย่ากัดผมผมไม่ได้มาผมมาดีผมมาดีผมไม่ได้มาร้ายอย่ากัดผม no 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 เฮ้ยไปไหนดีไปไหนดีอย่าอย่ากัดอย่ากัดกัดคืนกัดคืนกัดคืนรออะไรเล่ากัดคืนอุ้ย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 อย่ามาอย่าอย่าผมโตแล้วผมเป็นเด็กโตแล้วผมไม่ได้เป็นอุ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมตายด้วยกันไปตายด้วยกันไปน้ำท่วม เฮ้ยเขาเขาว่ายน้ำได้ผมลืมเขาเป็นเขาเป็นสไปโนเขาว่ายน้ำได้ผมไปก่อนผมไปก่อนอย่ากัดกันอย่ากัดกันชีวิตเราต้องมีความเป็นโอ้โหจมน้ำจมน้ำ จมน้ำจมน้ำกัดคืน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 เฮ้อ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 จมน้ำแล้วจมน้ำแล้วตายตายกัดคืนกัดคืนเออโดนสไปโนค่ะ ต้องมาเกิดเป็น baby baby น้ำท่วมด้วย เศร้าเอาสวัสดีเพื่อน ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน เราเอง เรา T-Rex ไงจะใครเล่า โอ้ยพอแล้วดีกว่าไอ้สไปโนไอ้สไปโนบ้าเอ้ยเขาว่ายน้ำได้เราว่ายน้ำไม่ได้ โคตรแย่เลยเอ้ยเสียใจว่ะ วันนี้ข้าจะไม่อยู่อีกแล้วเพราะพวกเจ้ามันโหดร้ายทารุณกับข้ามากมายไปแล้วเออ ลาก่อยชีวิต ข้าจะไม่อยู่อีกแล้ว ดู T-Rex ตาดำๆอย่างเราสิ ทำไมเขาถึงฆ่าเราได้ลงคอลาก่อยชาวโลกลาก่อยท่านผู้ชมกูจะไม่กลับมาเล่นแบบนี้อีกแล้วแบบนี้มันคือความโหดร้ายทารุณลาก่อย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแบบนี้มันโหดร้ายจริงๆเราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับ ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆตามนี้เลยนะครับผม
ไม่ธรรมดาจริงๆนะเมื่อกี้เขาเฉียดตายไปแล้ว แต่สงสารเซลเซลนะตายอย่างน้อยนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆบอกต่อเพื่อนๆด้วยถ้าคลิปนี้สนุก
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นแบบ challenge กันนะครับนะซึ่งแขกรับเชิญคนแรกก็มาเลยนะคุณขวัญเจ้าเก่า
แนะนำกันนะครับช่วยๆกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคร
เพิ่มเติมคือ ใหญ่
เออเพิ่มเติมคือนมใหญ่
ับ
ยังไม่จบกับนมนะครับโอเคครับผมผมก็จะมี lucky block ตรงนี้
<laughs>